ดีครับ เอามาหยังในมื้อนี้
มาเลาะบุญจ้า ได้เสื้อสามโตค่ะ โตละ 60 บาท
ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง
ได้ขนมไปฝากลูกสาวนำ
พี่น้อง อย่าลืมจะพลาดเด้อ มื้ออื่น
เมียแล้วเนาะ
นะ
แม่นแล้ว
พบพ้อกับทีมงานลำเรื่องต่อกลอน ราชวงศ์บันเทิงศิลป์
ไปย่างมากจะว่าขาคน
คืนหนึ่งคืนเดียวนะพี่น้องเด้อ บ่มีสอง บ่มีสามอีก เพราะว่าเป็นมื้อเปิดมื้ออื่นนะ
อันนี้พี่น้อง
เพราะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์เด้อ
สบายดีพี่น้อง กำลังว่าจะพากันไปงานบุญพี่น้อง สาวมนว่าพ้อผักสะเม็กงามงาม เก็บข้างทางธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผักสะเม็กพี่น้องเอ้ย เก็บเอา
ทำมาโพดมาโพดใช่ไหม
ก็ได้อีแม่แล้วเสร็จลาบปลา กินกับลาบปลา
เออ
เก็บไปไว้
ประมาณ 10 ล้อครับ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ตัว คักอีหลี
สมัยตะกี้เฮ็ดงานโฮงเลื่อยจอดเก็บแล้ว
แม่นก่อซุมนี่บ่
แม่นแม่น
ป้ามันก็ยังบ่ตายเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้โห พอหรือยัง ปลาได้บักหลายพี่น้อง ยำมึง
อันนั้นเบิ่งแน่น่ะ
ยำมึงดูของแท้บ่
กล้วยของแท้ ผักขมิ้นกินกับลาบด้วยล่ะ
เออ ระวังเด้อ มันเป็นคลองน้ำเด้อ
แซ่บแซ่บ กินกับลาบ
ไปโชว์ก่อน
โอ้ย สิเป็นลม ฮะ อันนี้เหลื่อมตาแดด เออ ส่องตา
เออ โอเค ไป รถจอดอยู่พี่น้อง
บ่อยากยิง
เออ สบายดีพี่น้อง เออ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวงานธาตุ แต่ว่าเพิ่นเปิดมื้อแรก ก็ยังกำลังเตรียมอยู่นะ คันในพวกน่ะเสียงลูกโป่งแตกเลยพี่น้อง มันเป็นมื้อแรกเนาะมนเนาะ มันก็เลยคันได้นั่นปานใดเนาะ มื้อแรก พี่น้อง เขาเจ้าเปิดมื้อแรกพี่น้อง มาแต่มื้อแรกเลย มาหน้ามาเดี๋ยว โอ้ ສຽງເພງນະເດີພີ່น้อง คนคันได้มีดอกว่าเขาเจ้าเปิด อันนี้เขาเจ้าขายหยังเนี่ย ข้าวปุ้นมาเนาะ
มีความหมายสำคัญยิ่งขึ้น โอกาสต่อไปนี้ ขอเชิญเป็นเกียรติเรียนเชิญค่ะ คุณตัวอุบลบุญนมัสการพระธาตุอิงฮังประจำปี 2025 อย่างเป็นทางการ ขอเรียนเชิญ
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ล้ำลึก ล้ำลึก
ນີ້ຖືວ່າເປັນເວລານາທີແຫ່ງເປັນສິລິມົງຄຸນ ແລະ ສຳຄັນເປັນຢ່າງຍິ່ງ ກໍໄດ້ກ້າວມາຮອດແລ້ວ ໃນພິທີເປີດງານບຸນນະມັດສະການ
ງານໃຫຍ່ຄັກເດ້
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ປະຈຳປີ 2025 ເພື່ອສະແດງໃຫ້ເຫັນເຖິງຄວາມເປັນຈິດໜຶ່ງໃຈດຽວ ແລະ ຄວາມສາມັກຄີປອງດອງ ແລະ ສັດທາຂອງປວງຊົນຊາວແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເຊິ່ງຈະໄດ້ມີການລັ່ນຄ້ອງເກົ້າບາດ. ເຈົ້າ ມາຮອດຕອນນີ້ພວກເຮົາຈະເຊີນບັນດາຄະນະປະທານລົງໄປລັ່ນຄ້ອງເນາະ ຢູ່ທາງດ້ານລຸ່ມເຈົ້າ. ຕຸຍ ຕຸຍ ເກົ້າຄັ້ງເນາະ ແລ້ວກໍແຕ່ລະຄັ້ງກໍຈະມີຄວາມໝາຍ ກໍຄືຄວາມຜາສຸກ. ຈ້ະ ຫຼັງໆ ຈ້ະ.
ແມ່ນ.
ຂອງພວກເຮົານັ້ນກໍແມ່ນໄດ້ໃກ້ສິ້ນສຸດລົງແລ້ວ.
ຕອນນີ້ກໍເປັນອີ່ຫຍັງ ເຂົ້າໝ່ອງນີ້ເນາະ ທາງເຂົ້າກໍໄດ້ເນາະ.
ພະທາດອິງຮັງ ໃນວັນທີ 30 ພະຈິກ 2025 ທີ່ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ. ປະຊາຊົນຊາວນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ກໍຄືຊາວແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທີ່ໄດ້ສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂໍຂອບໃຈບັນດາຄະນະນັກສະແດງຈາກຫຼາຍພາກສ່ວນ ທາງອ້ອມຂ້າງແຂວງ, ໂຮງຮຽນ ພ້ອມດ້ວຍພະນັກງານຄູອາຈານທີ່ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່
ອັນນີ້
ສິລະປະ ຈົນເຮັດໃຫ້ງານນີ້ປະສົບຜົນສຳເລັດດ້ວຍຄວາມສວຍງາມ.
ແບບວ່າເຂົາເຈົ້າຫົວກໍເປີດເນາະ ພຸ້ນລະ ອີກສອງມື້ສາມມື້ຄັກພີ່ນ້ອງ.
ຂໍອວຍພອນໃຫ້ຄະນະພາບ ຄະນະພາກລັດ
ນັ່ງກິນເບຍໄວ້
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ, ການງານລາບລື່ນ, ມີທັງຄວາມສຸກ ຄອບຄົວ ແລະ ສ່ວນຕົວ. ອວຍພອນບັນດາທ່ານແຂກທີ່ມີກຽດທຸກໆທ່ານ ຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ
ສິນຄ້າໂອທັອບ.
ສິນຄ້າໂອທັອບ.
ປະຈຳປີ 2025 ດ້ວຍຄວາມເບີກບານມ່ວນຊື່ນ.
ຫາສາດ ສິນຄ້າງານໄມ້. <laughs> ຈ້າ ລູກສາວໄປແລ້ວ ສາວປີ້ງໄກ່ ລາວດີໃຫ້ ລາວເວົ້າຫຍອກວ່າ ໝ່ອງລາວເປັນນ້ອງສາວເຊໂນເດີ ວ່າຊັ້ນ. ພີ່ນ້ອງໝົດເນາະ
ตัวเหลืองอำลาม ทองคำเหลืองอำลาม
เออ
สีชมพูก็งาม
เขาเจ้าหัวก็เริ่มเนาะ ก็คันได้มีอิหยังดอกพี่น้อง เขาเจ้ากำลังวาง อันนี้เขาเอิ้นงานอิหยังแม่ งานชื่อมันเต็ม
ๆ งานพระธาตุอิงฮัง
งานพระธาตุอิงฮังเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เสื้อแขนยาวตัวนี้งาม
มันมีเพลงของกระทายปฏิปแตดนะเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องยัง โอ้ ทางนี้คือคักแต่พี่น้อง อลังการ
หิวน้ำไหม อยากกินน้ำไหม
กินน้ำบ่ กินหยัง เออ
ไข่ลูกในลูกใหญ่อยู่บ่ พอดีกิน พอดีห่อ หน่วยเท่าไหร่ สามหน่วย 20 หน่วยหนึ่งเนาะ มีผักแพว ผักแพวก็มัด 5,000 เลยอะ
ซื้อไข่ลูกพี่น้อง
แซ่บ แม่น แม่นความแซ่บ เอามาตะกิน
ว้า แต่แซ่บเนาะ ฮ้อนๆ เลยเนาะแม่เนาะ ฮ้อนๆ เลย <laughs> ฮ้อนๆ เป็นแต่แซ่บเนาะ
แม่นแหละ
จ้า ทางนี้ก็เป็นโซนใดบุพี่น้อง พี่น้อง ขนมไปฝากมาหน้าเนี่ย มาหน้าอยู่กับยายบ่ได้มา
เดี๋ยวเราเขียวโตหนึ่ง
เขียวบ่พี่น้อง เสื้อตัวละ 30 บาท ก็ลองเปลี่ยนสีใหม่ลองเบิ่งดู สีเขียวใส่ดูแล้ว เออ เอาสีใดลองเบิ่ง สีขาว เออ พี่น้องเบิ่งเสื้อก่อน สีดำเบิ่งดูแม่เนี่ย เลือกกันนี่ครับพี่น้อง เลือกได้ยัง
ได้สองโตแล้ว
เอาละบ่ เอาจักโต
สาม
ได้สามโตไปแล้ว ซื้อน้ำพี่น้อง สวัสดีครับ เอามาหยังนี่มื้อนี้
มาเลาะบุญจ้า ได้เสื้อสามโตค่ะ โตละ 60 บาท
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง
ได้ขนมไปฝากลูกสาวนำ
พี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ มื้ออื่น
เมียแล้วเนาะ
เนาะ
แม่นแล้ว
พบพ้อกับทีมงานลำเรื่องต่อกลอน ราชวงศ์บันเทิงศิลป์
ไปย่างมาจะว่าขาคน
คืนหนึ่งคืนเดียวนะพี่น้องเอ้ย บ่มีสอง บ่มีสามอีก เพราะว่าเป็นมื้อเปิดมื้ออื่นเนาะ
อันนี้พี่น้อง
เพราะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์เด้อ ไกลบ้านไกลเนาะ ถ้าว่าเห็นทาง
ยิงลูกโป่ง
เอาจังซี่เนาะ ถือว่ามาในงาน
เอา
ก็บอกต่อๆ กันไป
เอาจักดอก
มื้ออื่น
สามลูก 40 บาท
เป็นมื้อเปิดงาน
สาม เอาแม่นๆ เด้อ
มาพบกับลำเรื่องต่อกลอนคณะราชวงศ์บันเทิงศิลป์
เอาเด้อ
เนาะ เป็นคณะเปิดใหม่ วงใหญ่แสงสีเสียงอลังการเนาะพี่น้อง
โยนแฮง
หมอลำเสียงดี
นั่น
มื้ออื่นพบพ้อกันแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าโยนคอยโพด
อย่าลืมอย่าพลาดเนาะ อันช่วงต่อไปก็ถือว่า
เอามา มา
พวกราชวงศ์เฮาก็กำลังกะเกียมเนาะ ชุดใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้เกี่ยว
คอยเบิ่งขาตู้
โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้เนาะ
เอ้ย ก็บ่สูง
โอ้ย เดี๋ยว 40 พัน
เอาลองร้านใหม่พี่น้อง
แน่บักหล่าเอ้ย
ลองร้านข้างกันเนาะ
มื้ออื่นนี่เคลื่อนย้าย
โยนแฮงๆ เด้อ
ได้อยู่ดอก สู้มาโลด เพราะว่าคอนวอยเฮาหลาย
เอา เอาเด้อ
นะ
โอ้
เอา บอกต่อๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา ทางทีมงานคอนวอยราชวงศ์ ทีมงานจราจรเฮาก็จะลืมเด้อ บอกเมียเด้อ มาเบิ่ง
พอแล้ว พอแล้ว สบายดียามแลงพี่น้อง วันนี้พามาอยู่ไสบัดนี้
อยู่เมืองสวรรค์ เส้น R1 เมืองสวรรค์เส้น R1
ก็งามสมว่าเป็นเมืองสวรรค์จริงๆ เนาะ
แม่นแล้ว
เมืองสะหวันนะพี่น้อง มันจะเป็นถนนสี่เลนนะแม่เนาะ
จ้า สี่เลน
ก็อยากสั่นนะเด้อพี่น้องเด้อ
หาเลาะนี่แหละ ผัวเมียผีบ้า มื้อนี้ก็สิเลาะได้ มันบ่หนาวแน่พี่น้องเอ้ย
มันก็มืดแล้วนะ แต่ว่าข้อยอยากถ่ายให้ โอ้ เห็นผู้สาวเลยพี่น้อง ข้อยก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะ ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศว่า ตอนกลางค่ำกลางคืนที่เมืองสะหวันเป็นอย่างไรเนาะครับ
เขายัง
มันก็มืดแล้วล่ะ แต่ว่ามันในกล้องมันคือแจ้งเฉย
เขายังไม่เปิดไฟ เธอบ่รอเลยนะ เอ้ย
ได้ เมื่อกี้เขาหลีกทางให้แคมรี่ไปก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองสวยงามอีกเมืองหนึ่งพี่น้องครับ
แวะเติมมันก่อน
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเปิดไฟเนาะพี่น้องเห็นป่ะ เปิดไฟแล้วสวยงามเลย ให้เบิ่งหนทางไปเลยเด้อพี่น้องว่าในเมืองสะหวันมันงามส่ำใด
ก็โอเคอยู่ ถนนหนทางก็ดีอยู่
ก็ดูเป็นเมืองใหญ่เนาะ
โอ้ย ประเทศลาวกับแขวงสะหวันนี่แหละใหญ่กว่าหมู่
เออ สามคนพาไปใส่
เติมน้ำมัน
เออ เติมน้ำมันก่อน
เข้าปั๊ม
เข้าไปเติมน้ำมันก่อนครับ แต่ปั๊มนี้ไม่ใช่ปั๊ม ปตท. นะ เป็นปั๊มของชาวบ้านคนรวยว่าซั่นจ้ะ เขาเจ้าก็เติมเป็นเงินกีบพี่น้อง มันก็ใหญ่เติบบ่ได้คันสิเว้าเนาะ โอ้ย แบตเขาก็สิหมดแล้วพี่น้อง เอาผู้สาวยกไม้ดูน้องละ เบ้ย ผู้สาวยกมือใส่พี่น้อง เออ พี่กำลังถ่ายแบตมันหมดพอดี <laughs> งาม เติมมันกับผู้สาวหยอกพี่น้อง